คราวนี้มาดูสมการสำหรับคำนวณปริมาณต่างๆของการเคลื่อนที่แนวตรง มีอยู่ห้าสูตรนะ อยู่ข้างล่างนี่ ทั้งห้าสูตรนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู โดยทั้งห้าสูตรนี้มีเงื่อนไขการใช้ด้วยขีดเส้นใต้ไปด้วยก็คือเมื่อมีความเร่งคงตัว คราวนี้มาดูต่อ โดยทั่วไปเนี่ยที่จะมีลำดับของสูตรให้ด้วยก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในแต่ละสูตรจะมีเงื่อนไขการใช้ง่ายๆนะก็คือไม่รู้ S ไม่รู้ A ไม่รู้ B ไม่รู้ U ไม่รู้ T แต่โจทย์ถ้ามันประยุกต์มันก็จะไม่ออกอะไรง่ายๆขนาดนี้หรอกนะคราวนี้จะมาดูทั้งห้าสูตรนี้ว่าทำยังไงอยู่นี่ การพิสูจน์สมการการเคลื่อนที่แนวตรงนะ สูตรแรกเลยมันก็มาจาก A เท่ากับ delta V ส่วน delta T V ของเรา delta V ของเราก็เปลี่ยนเป็น V ลบ U หารด้วย T ลบศูนย์ สมย้ายข้างขึ้นไปถูกป่ะ T ก็ไปคูณกับ A กลายเป็น เอ ที อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น V ลบ U ย้ายข้างกลับอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่า V เท่ากับ U บวก เอ ที เก็บไว้ก่อนสมการที่หนึ่ง
อืมอืม
อ่ะเข้าใจไหม
ฮะ
โอเค จากนั้นมาดูอันที่สอง อันที่สองเนี่ยเราก็ใช้สูตรความเร็วเฉลี่ย ความเร็วเฉลี่ยของเราก็คือ delta S ส่วน delta T วิธีการเฉลี่ยที่ง่ายที่สุดทำไง
หารสองเลย
ก็จับสองอันมาบวกกันหารสอง เราก็เลยเอาความเร็วต้นบวกความเร็วปลายหารสอง เดลต้าผลต่างก็เอา s ลบศูนย์กับ t ลบศูนย์ จากนั้นก็ย้าย t ขึ้นไปถูกป่ะ เราก็เลยได้สมการที่สองมาว่า s เท่ากับ u บวก v หารสองคูณ t เป็นสมการที่สอง คราวนี้มาแก้สมการต่อ หลังจากได้สมการที่หนึ่งและสมการที่สองแล้วดูนะ แก้สมการต่อโดยการเราก็เอาสมการที่หนึ่ง v เนี่ยเข้าไปแทนในสมการที่สอง พอเข้าไปแทนถูกป่ะ เราก็จะได้ว่า s ก็จะมีค่าเท่ากับ u บวกนี่ไง v แทนเข้าไปก็คือ u บวก at ถูกป่ะ ทั้งหมดหารสอง จากนั้นโน้ตก็จะได้ว่า u บวก u เป็น สอง ยู ถูกป่ะ จากนั้นเราก็ทำการเอาสองหารกระจายทั้งสองพจน์ มันก็จะเป็น สอง ยู หารสองกับ at หารสองคูณ t จากนั้นเอา t คูณกระจายเข้าไปถูกโน้ตเนี่ยคูณกระจายเข้าไปกลายเป็น t กำลังสอง
ฮะ
แล้วก็คูณเข้าไปตรงนี้กลายเป็น t ก็เลยเกิดสูตรสามขึ้นมา เข้าใจป่ะ
เข้าใจฮะ
อ่าโอเค จากนั้นมาดูต่อพอได้นี้มาเสร็จปุ๊บ พิสูจน์ต่อโดยการที่เราจากสูตรหนึ่ง พี่ตบย้ายข้างนะจากสูตรหนึ่งพี่ย้ายข้างเป็นเหลือ u ตัวเดียว u จะมีค่าเท่ากับ v ลบ at ตั้งเป็นหนึ่งแดด จากนั้นเราก็เอาหนึ่งแดดเนี่ย ยัดกลับเข้าไปในสอง นี่ไง หนึ่งแดดก็คือ u ถูกป่ะยัดเข้าไปในสอง เราก็จะได้ว่า s จะเท่ากับยัดเข้าไป v ลบ at บวก v เหมือนเดิมเลย v กับ v กลายเป็น สอง v ถูกป่ะข้างล่างนะแล้วก็หารสองกระจาย เหมือนเดิมเอา t คูณกระจายเข้าไป เราก็เลยได้เป็น s เท่ากับ vt ลบ หนึ่งส่วนสอง at กำลังสองเป็นสมการที่สี่ ตอนนี้มาดูต่อ จากนั้นเราก็ เอา v เท่ากับ u บวก at ของสมการที่หนึ่งนะย้ายข้างอีกรอบหนึ่ง ให้เป็น v ลบ u เท่ากับ at จากนั้นก็เอา a ลงไปหาร ตั้งเป็นหนึ่งแดดแดด แล้วเราก็เอาหนึ่งแดดแดดเนี่ยย้อนกลับเข้าไปยัด ในสมการที่สอง มันก็จะกลายเป็น s เท่ากับ v บวก u หารสองแล้วก็เอาตัวเนี้ย ที่ทำให้ดู ยัดเข้าไป พอยัดเข้าไปถูกป่ะกลับมาดูอันนี้ของเรา
อืม
v บวก u กับ v ลบ u มันกลายเป็นอะไรได้อะ
V กำลังสองลบ U กำลังสอง
ถูกมันจะกลายเป็น ผลต่างกำลังสองถูกป่ะ ตัวเนี้ยเราก็รู้ว่า สามารถกลายเป็น v กำลังสองลบ u กำลังสองได้จากนั้นเราก็สองกับ a ย้ายข้างขึ้นไปฝั่งนี้ แล้วก็ย้าย u ไปอีกครั้งหนึ่งเกิดเป็นสูตรห้า
อืม
อ่ะเข้าใจไหม
เข้าใจ
จากนั้นอ่ะเคลียร์พื้นที่ไป เขียนเข้าไปพิสูจน์สมการการเคลื่อนที่แนวตรง อ่ะคราวนี้มาดูต่อนะหลังจากพิสูจน์เสร็จพิสูจน์เสร็จเสร็จแล้ว มันก็จะมีสูตรขึ้นมาทั้งหมดห้าสูตรตามที่พิสูจน์ไปหน้าเมื่อกี้ พยายามเรียงให้เป็นลำดับด้วย เทคนิคคิดอะไรไม่ออกนะพี่ขอแนะนำว่าให้นึกถึงสูตรสามไว้ก่อนอ่ะดาวไว้เลยสองดาว ลองลงมานะก็คือจะใช้สูตรห้า โดยสูตรห้าเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขการใช้ด้วยหลักๆนะก็คือเมื่อความเร็วปลายเป็นศูนย์ ไหนโน้ตลองยกเหตุการณ์ทางฟิสิกส์ดิเมื่อไหร่ความเร็วปลายจะเป็นศูนย์ได้บ้างอะ
โยนบนฟ้า
ตรงจุดไหน
สูงสุดครับ
ถูกเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือโยนขึ้นจุดสูงสุดถูกป่ะความเร็วปลายจะสามารถเป็นศูนย์ได้อ่ามีเหตุการณ์อะไรอีกซึ่งความเร็วปลายจะเป็นศูนย์ได้ เช่นอ่าดูดู ดูนะ วิกมันหยุดไหม
หยุดฮะ
หยุดได้เพราะ
แรงเสียดทาน
ถูกแต่ว่าเหตุการณ์ที่สองคือความเร็วปลายมันจะเป็นศูนย์ได้เนี่ยก็คือ เบรกจนหยุดไง ถ้ามีการเบรกจนหยุดก็ความเร็วปลายสามารถเป็นศูนย์ได้ เข้าใจยัง อ่ะเติมเข้าไป
อืม
สูตรห้าเนี่ยเติมเข้าไปมักจะใช้เมื่อความเร็วปลายเป็นศูนย์ มีอยู่สองเหตุการณ์หลักๆก็คือโยนขึ้นจุดสูงสุดกับเบรกจนหยุด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ
ใช่ไหม
ถ้าโจทย์มันยาวมากๆเช่นนะชายคนหนึ่งขับออกจากบ้านด้วยความเร่ง จากนั้นขับต่อไปด้วยความเร็วคงที่ และเบรกจนหยุด ถ้าโจทย์ยาวๆแบบนี้นดจะรู้ได้ไงอ่ะว่าต้องใช้สูตรกี่ครั้งมีข้อสังเกตไหม ช่วย การที่เราจะใช้สูตรได้กี่ครั้งอยู่นี่
แปด
ให้เราดูว่ามีความเร่งกี่ช่วงไง เข้าใจยังเพราะว่าอย่าลืมว่าสูตรเหล่านี้เนี่ยมันมีเงื่อนไขคือความเร่งต้องคงที่ถูกป่ะ ดังนั้นเมื่อความเร่งเปลี่ยนเราก็ใช้สูตรเพิ่มไปเรื่อยๆ
อืม
เข้าใจยัง
ครับ
อ่ะเติมเข้าไป จะใช้สูตรกี่ครั้งให้ดูว่ามีความเร่งกี่ช่วง อ่ะจากนั้นมาคิดต่อนะเงื่อนไขของมันเนี่ยต้องมีความเร่งคงที่ นดลองช่วยพี่คิดต่อดีว่าแล้วถ้าไม่คงที่ปุ๊บ เราจะแก้โจทย์ได้ยังไงอ่ะ จะใช้สูตรได้ไหมถ้าความเร่งไม่คงที่
ไม่ได้
ถูกแล้วทำยังไงดีอ่ะ ช่วย ถ้าความเร่งไม่คงที่ก็นี่ไง
ฮะ
ถ้าความเร่งไม่คงที่ช็อปบังคับเราจะต้องย้อนกลับไปใช้กราฟ
อ๋อ
ในการแก้โจทย์ก็เหมือนเดิมอะกราฟ S T V T A T ที่สอนไป ก็ย้อนกลับไปใช้กราฟพวกนี้ก็คือไปใช้ ความชันกราฟกับพื้นที่กราฟของสามกราฟนี้แล้วก็เขียนกราฟเหมือนที่สอนไปในการแก้โจทย์ เข้าใจยัง
ครับ
อ่ะเติมเข้าไป ถ้าความเร่งไม่คงที่ต้องใช้กราฟ อ่ะจากนั้นมาดูต่ออันข้างล่าง แล้วถ้าตกแบบเสรีนะ เราจะต้องเปลี่ยนค่า A ที่อยู่ในสูตรทั้งหมดให้เป็น G ด้วย คำถาม แล้วตกแบบเสรีคืออะไรอ่ะนด
ไม่มีแรงภายนอกมากระทำเลย
ก็ถูกการตกแบบเสรีเนี่ยเป็นการตกที่ไม่มีแรงภายนอกมากระทำแรงภายนอกทางฟิสิกส์ตอนนี้นะง่ายๆเลยก็คือนอกระบบที่เราการศึกษาเนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่แรงนะ ก็คือแรงที่คนทำ แรงจากเชือกดึงแรงเสียดทานที่พื้นใต้เงินที่แล้วก็ แรงจากเครื่องจักร คราวนี้มาดูต่อ เนื่องจากบรรทัดสุดท้ายนะเนื่องจากการเคลื่อนที่แนวตรงเนี่ยมีได้สองทิศทางจึงต้องใช้เครื่องหมายบวกและลบแสดงทิศของปริมาณเวกเตอร์ต่างๆโดยกำหนดให้ความเร็วต้นของ u เป็นบวกทุกครั้งอันนี้สำคัญขีดเส้นใต้ไปด้วย พูดง่ายๆก็คืออ่านโจทย์วาดรูป ดู u u ไปทางไหนก็บวกตรงข้าม u ก็เป็นลบเท่านั้นเองนะ